ยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง Thailand Auto Review วันนี้เราจะพาทุกคนออกจากโลกของรถยนต์และรถบรรทุก แล้วพุ่งตรงขึ้นสู่ท้องฟ้าไปพบกับหนึ่งในโครงการการบินที่ทะเยอทะยานที่สุดของญี่ปุ่น Mitsubishi X สอง Shinshin เครื่องบินสเตลธ์สาธิตต้นแบบสุดล้ำ ที่ไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินขับไล่ธรรมดา แต่คือการเปิดหน้าต่างสู่อนาคตของเทคโนโลยีการบินญี่ปุ่น เตรียมตัวให้พร้อมเพราะสิ่งที่เรากำลังจะพูดถึงนั้นเต็มไปด้วยนวัตกรรม ความล้ำสมัยและน่าตื่นเต้นสุดๆ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกกันก่อน Mitsubishi X สอง Shinshin ดึงดูดสายตาทันทีด้วยรูปลักษณ์ล้ำยุคแบบสเตลธ์ตั้งแต่ปลายจมูกทรงเพชรปีกทรงสี่เหลี่ยมคางหมูไปจนถึงเส้นสายคมกริบที่ดูเหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟ แต่ทุกดีไซน์มีเหตุผลไม่ได้ทำเพื่อความสวยงามอย่างเดียว เพราะมันถูกออกแบบมาเพื่อลดการสะท้อนเรดาร์อย่างแท้จริง ตัวเครื่องใช้พื้นผิวเรียบกินรอยต่อให้น้อยที่สุดและเคลือบด้วยวัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์ เมื่อมองเผินๆจะคล้ายกับ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor และ เอฟ สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ ของอเมริกาแต่ยังคงเอกลักษณ์แบบญี่ปุ่น โฉบเฉี่ยวกว่า เล็กกระทัดรัดกว่าและรายละเอียดที่พิถีพิถันแม้กระทั่งช่องรับอากาศและเครื่องยนต์คู่ด้านหลัง บอกเลยว่าถ้าใครชอบดีไซน์อนาคต เจ้านี่คือของจริง มาต่อกันที่สมรรถนะการบิน Mitsubishi X สอง Shinshin ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบแฟน ไอ เอช ไอ เอ็กซ์ เอฟ ห้าถึงหนึ่ง สอง ตัวให้แรงขับตัวละประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ปอนด์แม้จะไม่แรงเท่าเครื่องบินสเตลธ์ที่ใช้งานจริง แต่ต้องเข้าใจก่อนนะว่านี่คือ เครื่องต้นแบบที่ถูกสร้างมาเพื่อทดสอบเทคโนโลยี ไม่ใช่รุ่นขายจริงไฮไลท์คือระบบ Thrust Vectoring ที่ทำให้มันสามารถพลิกตัวหมุนหรือเลี้ยวในอากาศได้เหนือกว่าที่เครื่องบินทั่วไปจะทำได้ ความเร็วสูงสุดทำได้ในระดับแมคสองหรือเหนือเสียง และยังคงความคล่องตัวจากโครงสร้างคอมโพสิตน้ำหนักเบาและระบบ Fly-by-Wire อัจฉริยะเรียกได้ว่าเป็นการผสมผสานระหว่างความเร็ว ความแม่นยำ และการควบคุมสุดล้ำ ด้านความปลอดภัยก็ถือเป็นหัวใจสำคัญของเครื่องบินขับไล่เช่นกันสำหรับ เอ็กซ์ สอง Shinshin ความปลอดภัยคือ การอยู่รอด ในสนามรบตัวเครื่องถูกออกแบบมาเพื่อลดการตรวจจับด้วยเรดาร์ทำให้ศัตรูมองเห็นยากขึ้นเคลือบผิวพิเศษที่ช่วยพรางตัวและมีระบบแสดงผลให้ข้อมูลนักบินแบบเรียลไทม์ไม่ว่าจะเป็นภัยคุกคามสภาพแวดล้อมหรือสถานะเครื่องยนต์ระบบควบคุมแบบ Fly by Wire ยังมีระบบสำรองเพื่อให้นักบินควบคุมได้อย่างมั่นใจในทุกสถานการณ์ ถือเป็นการปูพื้นฐานความปลอดภัยให้กับโครงการเครื่องบินรุ่นต่อไปของญี่ปุ่น ทีนี้มาดูจุดขายที่ไม่เหมือนใครของเจ้า เอ็กซ์ สอง กันบ้างสิ่งแรกคือมันเป็นเครื่องบินสเตลธ์ลำแรกที่ญี่ปุ่นพัฒนาเองทั้งหมดโดยไม่พึ่งต่างชาติ ซึ่งถือเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ อีกอย่างคือระบบเซ็นเซอร์ฟิวชันขั้นสูงที่รวบรวมข้อมูลจากหลายเซ็นเซอร์ ทั้งเรดาร์อินฟราเรดและระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์มารวมไว้บนหน้าจอเดียวให้นักบินอ่านได้ง่ายที่สุด และที่ห้ามพลาดคือความคล่องตัวจาก Thrust Vectoring ทำให้ เอ็กซ์ สอง เคลื่อนไหวในอากาศได้อย่างที่เครื่องบินอื่นทำไม่ได้ พร้อมวัสดุคอมโพสิตใหม่น้ำหนักเบาแต่แข็งแรง และอิเล็กทรอนิกส์การบินที่ก้าวล้ำ ถือว่าเป็นเวทีโชว์ศักยภาพของวิศวกรรมญี่ปุ่นในศตวรรษนี้เลยก็ว่าได้ เรื่องราคาหลายคนคงสงสัยเนื่องจากมันเป็นเพียงเครื่องต้นแบบ จึงไม่มีราคาต่อเครื่องที่แน่นอน แต่มีรายงานว่าค่าใช้จ่ายในการพัฒนาทั้งโครงการอยู่ที่ราว สามร้อยสามสิบสอง ล้านดอลลาร์ และหากญี่ปุ่นพัฒนาเป็นรุ่นใช้งานจริงในอนาคต ที่เรียกว่าโครงการ เอฟ เอ็กซ์ ราคาต่อเครื่องอาจใกล้เคียงกับ เอฟ สามสิบห้า ของอเมริกา ซึ่งอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องแต่สิ่งสำคัญคือนี่ไม่ใช่การทำเพื่อการขาย แต่คือการลงทุนระยะยาวเพื่อความมั่นคงของประเทศ แอร์แล้วก็มาถึงบทสรุป Mitsubishi X สอง Shinshin ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินแต่มันคือ สัญลักษณ์ที่บอกให้โลกรู้ว่าญี่ปุ่นมีความสามารถและความมุ่งมั่นที่จะยืนเคียงข้างประเทศผู้พัฒนาเครื่องบินสเตลธ์รายใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ภายนอกที่โฉบเฉี่ยว เทคโนโลยีสเตลธ์สุดล้ำสมรรถนะที่คล่องตัวหรือระบบเซ็นเซอร์และอาวุธอนาคต เอ็กซ์ สอง ได้ปูทางสู่อนาคตของกองทัพอากาศญี่ปุ่นแล้ว แม้เราอาจจะไม่ได้เห็นมันในสนามรบ แต่เทคโนโลยีของมันจะถูกถ่ายทอดสู่เครื่องบินรุ่นต่อไปอย่างแน่นอน แล้วคุณล่ะคิดว่า Mitsubishi X สอง Shinshin เจ๋งพอจะเทียบกับ เอฟ ยี่สิบสอง หรือ เอฟ สามสิบห้า ของอเมริกาได้ไหมหรือเป็นเพียงก้าวแรกของญี่ปุ่น คอมเมนต์ความเห็นของคุณด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม Thailand Auto Review เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์สุดมันไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถทหารหรือแม้แต่เครื่องบินเจ็ตสุดไฮเทคแบบนี้ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันในคลิปหน้า